สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับน้องริวจังกันอีกแล้วนะครับ จากช่อง Rann Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวนี้ครับ Crazy Scientist กล่องนี้นะครับ กล่องนี้มาดูภายในกล่องกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับภายในกล่อง ภายในกล่องก็จะมีนี่ครับ มีสามสีนะครับ มีสีเขียว สีม่วง แล้วก็สีแดง หนึ่งสีนะครับ ถ้าเกิดนับทั้งหมดนะครับ หนึ่งสีก็คือหนึ่งหลอดมันจะมีสองใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ มีแปดลูกนะครับ นะครับ แปลว่าทั้งหมดเนี่ยครับ หนึ่งคนเนี่ยครับ เล่นสามหลอด แปลว่าทั้งหมดเนี่ยครับ สามารถเล่นได้สี่คนนะครับ เพราะว่าในนี้มีทั้งหมดสิบสองหลอดนะครับ มาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นผมเล่นคนเดียวนะครับ ผมก็หยิบออกมาสามหลอดครับ นี่ครับ แล้วก็หยิบการ์ดออกมานะครับ มันจะมีการ์ดอยู่นะครับ เป็นการ์ด Crazy Scientist นะครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะขอย้ายกล่องไปนะครับ นี่ครับ มาเลยครับ อ่ะ งั้นวันนี้ผมก็จะมาขอรีวิวสอง สองอันนะครับ ก็คือสองเกม นี่ครับ มาครับ เกมที่หนึ่ง เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่ะ อย่างเช่นผมนะครับ เลือกทำอันนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ง่ายๆเลยครับ ตามแผนใช่ไหมครับ เขียวมันอยู่ข้างล่าง แดงมันอยู่ข้างบน นี่ครับ เขียวอยู่ข้างล่าง แดงอยู่ข้างบน ก็แปลว่าเอานี้ออกครับ หนึ่งลูก นี่ครับ เรียบร้อยครับ เขียวอยู่ข้างล่าง แดงอยู่ข้างบน เสร็จไปหนึ่งหลอดแล้วนะครับ ต่อไปหลอดที่สอง ผมให้มาเป็นอันนี้นะครับ แดง ข้างบนเป็นแดง ข้างล่างเป็นม่วงนะครับ อ่ะ ข้างบนเป็นแดง นี่ครับ ข้างบนเป็นแดง ข้างล่างเป็นม่วง อันนี้นะครับ ข้างล่างเป็นม่วง ข้างบนเป็นแดง เดี๋ยวผมขอเทม่วงอันนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แดงลงไป เรียบร้อยครับ แดงม่วง ต่อไปทำเขียว อยู่ข้างบนม่วงนะครับ เขียวอยู่ข้างบนม่วงง่ายมากครับ โอ้ขอโทษทีนะครับ ถ้าเกิดจับรูปแบบเมื่อกี้ผิดกติกานะครับ คัดครับผม คัดเอาเลยนะครับ นี่ครับ เขียวอยู่บนม่วงใช่ไหมครับ ง่ายครับ นี่ครับปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เททิ้งเลยครับปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เอาแดงออกครับ เพราะว่าแดงไม่เกี่ยว นี่ครับ เขียวอยู่บนม่วง ส่วนนี้แดงอยู่บนเขียว เรียบร้อยนะครับ ง่ายไหมครับ นี่แค่เกมที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตสองเกม นี่ครับ ต่อไปเกมที่สอง เดี๋ยวผมขอรีบูตใหม่ก่อนนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผมรีบูตใหม่เรียบร้อย นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ งั้น ผมจะทำอันนี้ก่อนนะครับ ม่วงอยู่บนแดง ม่วงอยู่บนแดงนะครับ ม่วงบนแดง นี่ครับ เรียบร้อยครับ ม่วงอยู่บนแดง นี่ครับ ม่วงอยู่บนแดง อันต่อไป เขียวอยู่บนม่วง เขียวอยู่บนม่วง เดี๋ยวเทแดงออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เขียวลงไป เป็นเกมฝึกสมาธินะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ นี่ เสร็จแล้วอันสุดท้ายแดงเนี่ยอยู่บนเขียวใช่ไหมครับ นี่ครับ แดงมันเกินมาลูกหนึ่งใช่ไหมครับ เขียวมันอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับ ก็เทแดง ไอ้ที่เกินออกไป เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมครับ สองเกมที่ผมรีวิวมา ถ้าเกิด ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง Rann Channel กันด้วยนะครับ งั้นวันนี้ผมริวจังขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ